สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องทราฟฟิกฟุตบอล มาพบกับผมเฮียบิ๊กล้มโต๊ะ กับแนวทางบอลเต็งเน้นๆคลิปประจำวันพฤหัสบดีที่ เจ็ดสำหรับใครอยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับเรามีกลุ่ม วี ไอ พี ให้เข้าฟรี มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกทุกๆวันครับครับแปดแปดฝากแลกรับของฟรีมีโปรสะสมให้กับสมาชิกไว้แลกเป็นเครดิตครับมีประกันยอดเสีย หกเปอร์เซ็นต์ ให้กับสมาชิกอื่นๆอีกมากมายครับสนใจ แอท ทีบอล แปดแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์และร่วมสนุกทายผลบอลแมนยูกับซาโลนิก้าว่าจะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ครับ ทายใต้คอมเมนต์ได้เลยครับไปที่ศึกยูโรปาลีกครับแมนยูเปิดบ้านรับการมาเยือนซาโลนิก้า แมนยูแข่งไปสามนัดเสมอไปถึงสามนัดมีสามคะแนนครับอยู่อันดับที่ยี่สิบของตารางยูโรปาลีกครับส่วนซาโลนิก้าแข่งไปสามนัดเสมอไปหนึ่งนัดและแพ้ไปสองนัดมีหนึ่งคะแนนครับอยู่อันดับที่สามสิบของตารางยูโรปาลีกแมนยูกับซาโลนิก้ายังไม่เคยโคจรมาพบกันสักนัดเลยครับมาดูผลงานห้านัดหลังสุดของแมนยูกันครับแมนยูเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอไปสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนัดล่าสุดเปิดบ้านทำได้แค่เสมอเชลซีครับไปอย่างสุดมันหนึ่งประตูต่อหนึ่งมาดูผลงานห้านัดหลังสุดของซาโลนิก้ากันครับซาโลนิก้าเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอไปสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนัดล่าสุดบุกไปชนะลาเมียไปหนึ่งประตูต่อสองซาโลนิก้าฟอร์มหลังสองนัดล่าสุดเกมเยือนครับชนะได้ทั้งสองนัดครับส่วนแมนยูฟอร์มดีขึ้นเยอะครับตั้งแต่มีคนออกไปครับหนึ่งคนไม่รู้ว่าใครออกไปแล้วฟอร์มแมนยูตอนนี้ครับถือว่าดีขึ้นครับแถมนัดนี้ต้องเตะในบ้านตัวเองและต้องการเอาชนะในนัดนี้ครับเพราะว่าทั้งสามนัดยูโรปาลีกแมนยูทำได้แค่เสมอยังไม่เก็บชัยชนะได้เลยซาโลนิก้านัดนี้เจอของแข็งครับเลทเปิดมาแมนยูต่อลูกครึ่งควบสองครับขอเทใจไปที่แมนยูเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอท ทีบอล แปดแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์สวัสดีครับ